ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน วันนี้ยายก็จะมาผัดตับค่ะ ผัดตับดู ผัดตับใส่เห็ดเผาะนะคะ ผัดตับเตรียมเตรียมไว้อยู่ค่ะ เห็ดเผาะของเรานะคะ อันนี้ใบกะเพราค่ะ แบบใช้เตาธรรมชาติค่ะ โอ้ยน้อง ใช้เตาธรรมชาตินะคะพี่น้อง เตาแก๊สบ่ได้ใช้ค่ะ เตาแก๊ส หาเงินบ่สู้ค่ะ มีอยู่เตาน่ะ แต่ว่า ใช้ฟืนได้มื้อนี่ ตับผัดตับตับ ยุงก็เยอะค่ะ เห็ดเผาะหนึ่งถ้วยผัดใส่ตับนะคะ ผัดกะเพรากับเผ็ดๆนะคะ เอฟ ซี นี่เตรียมแล้ว สองสามรอบแล้วกระปุกนี่ก็ได้ เคลียร์นะ เอาตับให้สุกก่อน ตับบ่สุกก็ ขาวดำ เสร็จแล้ว ผัดกะเพรา ผัดกะเพราใส่ ตับใส่เห็ด ควัน ก็เลยไม่ได้ถ่ายเอาตอนผัดควัน ชิมเบิ่งก่อนนะ อืม เห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะที่คุณนารากินนะ ประมาณนี้นะคะ ต้ม นี่ค่ะเห็ดตะโลก็จะมาต้มก่อนนะคะ ต้มแล้วก็ให้มันสะบัดแล้วก็ค่อยแช่ตู้เย็นค่ะ เคยเห็นมาเห็ดตะโลอะ เอฟ ซี ต้มกิน เย็นเย็นบางคนเขาก็ไม่ต้องต้มแต่สำหรับคุณยายต้มซะก่อนค่ะเห็ดตะลุนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะก็จบคลิปแค่นี้ค่ะ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งดูคลิปให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ บ๊ายบาย